สวัสดีครับผมต่อนะครับ คลิปนี้ก็ เดี๋ยวผมจะมา แนะนำร้านที่ผมสั่ง พวกอะไหล่แต่งแล้วก็รถ mini4wd นะครับ รถแดดเนี่ย ร้านประจำที่ผมสั่งบ่อยที่สุด ใน Shopee ครับ เดี๋ยวจะขึ้นร้านให้ดู แต่ก่อนอื่น ที่จะขึ้นร้านนะครับ คลิปนี้ผมจะมา บอกถึง ลูกปืนล้อครับ แต่ละแบบ ผมจะมาดูว่ามันต่างกันยังไงนะ เอาแบบแรกเลยครับ ที่ผมสั่งมา ที่คิดว่ามันคือลูกปืนล้อที่แท้มันคือบูทครับ เนี่ย มันเอามาใส่แทนบูทพลาสติก อันนี้มันคือบูทโลหะอะไรสักอย่างนึงผมก็ไม่รู้ว่าทำจากโลหะอะไรนะ เนี่ยมันเขียนว่าแบริ่ง แต่ผมดูแค่แบริ่งไง ไม่ได้ดูคำว่าบอล นี่ถ้าเป็นลูกปืนจะมีบอลแบริ่งอยู่ข้างหน้า แบบสองอันนี้ แต่อันนี้เนี่ยมัน อะไรไม่รู้เนี่ย ชิดมั้ง ชิด ไม่เก่งกิจครับ ผมดูแค่แบริ่งเนี่ย แล้วก็กดสั่งแม่งเลย ลืมถามก่อนครับลืมถามที่ร้าน นะครับ สีเขียวเนี่ยไม่ใช่ลูกปืนนะครับเผื่อใครมือใหม่เหมือนผม เดี๋ยวออกมาให้ดู งัดยากจังเว้ย นี่ครับ เอามาใส่แทนลูกปืน นี่ มันจะพอดีเลย พอดีแกนเลยเนี่ย จะว่าไปมันก็ลื่นอยู่นะ น่าจะเคลือบอะไรมาสักอย่างครับ ดีกว่าตาไก่หน่อย ตาไก่แม่งหมุนโคตรดังเลย อุ้ย ไปไหนนะ ดีนะไม่หาย หากระเด็นเลยตะกี้นี้ นี่ครับ ลื่นอยู่ เนี่ยมันหมุนอยู่นะเนี่ย แต่จะกินแกนหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับ มาอันแรกจบไป เก็บครับ อันนี้เก็บ <laughs> เรียบร้อย มาต่อไปอันนี้ก่อน บอลแบริ่งสีเหลืองครับ อันนี้เห็นเม็ดลูกปืนเลย มาดู บอลแบริ่งสีเหลืองครับ อันนี้มันดูหลวมๆนะ เนี่ยแกนกลางเนี่ย มันดูหลวมๆเนี่ยมันโยกได้เห็นไหม กล้องน่าจะเห็นอยู่เนี่ยครับ มันโยกได้เนี่ย คือลูกปืนมันคอนนะพูดง่ายๆแล้วก็ มันเป็นเหลี่ยมด้วยนะ เนี่ยครับในรูเนี้ย ในรูลูกปืนเนี่ย มันจะเป็นเหลี่ยมเหมือนแกนล้อเนี่ย ถ้ายัดไม่ตรงมันยัดไม่เข้านะครับ มันจะมีเหลี่ยมล็อกพอดีเลย ลูกปืนสีเหลืองนะครับ ดีหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับ เพราะมันก๊อกแก๊กอะ มันคอนได้ มันจะแตกหรือเปล่าไม่รู้นะ ถ้าหมุนไวๆเนี่ย แต่ความลื่นนะลื่นอยู่ครับ หยอดน้ำมันง่ายดีจังเลยไง แต่ทนหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับ ต้องลองใช้กัน เนี่ยมันคอนได้ กล้องแม่งก็ไปโฟกัสอะไรก็ไม่รู้ นี่ครับ โยกได้ มา ลื่นอยู่ครับ ลื่นอ่ะ ความลื่นลื่นได้อยู่ จบไปกับบอลแบริ่งสีเหลือง เก็บครับ ผมอยากรู้ครับ ก็เลยสั่งมาแม่งหมดเลย ทั้ง3แบบ เอ้ย ทั้ง2แบบจริงแล้ว ไอเนี่ยเอามาก่อน คิดว่ามันเป็นลูกปืน เนี่ย 2แบบเนี้ย อยากรู้มันดียังไง เลยเอามาแม่งทั้งคู่เลย ต่อไปก็บอลแบริ่งสีดำครับ HG ผมก็ไม่รู้นะว่ามันดีหรือเปล่า แต่มันคิดว่ามันน่าจะดีอะครับ เพราะว่า แพงจังเลย ของแท้ครับ แล้วมันลงเบ้าพอดีด้วย ของเทียมเนี่ยลูกปืนมันใหญ่กว่า มันจะนูนออกมา อันนี้คือจมมิดพอดีเลย นี่ครับ เดี๋ยวเอาออกมาให้ดูอันนี้ อันนี้แพงสุดครับ HG เนี่ย อันนี้ก็มีคอนนิดหนึ่งนะครับ แต่แน่นกว่า แล้วก็เสียบได้เลย เบ้าข้างในเรียบ ถ้าเป็นสีเหลืองเบ้าข้างในจะมีบ่า มีบ่าแบบแกนล้อเนี่ย มันจะเหลี่ยม มันจะเป็นเหลี่ยมแบบแกนล้อ ถ้าลูกปืนสีเหลืองอ่ะ อันนี้สีดำ ไม่มีบ่าครับ ใส่ได้เลย กลมเหมือนกัน นี่ แน่นอยู่ครับ ลื่นดี พอดีเลย เนี่ยครับระยะ ที่เข้ากับ เบ้า ที่แชสซี 2 มิล ความกว้างลูกปืนพอดีเป๊ะ ความโตก็ 6 มิลครับ พอดีเป๊ะ ถ้าเป็นลูกปืนเทียมมันจะอ้วนกว่า มันเลยเกินออกมาเนี่ยอย่างไอ้คันเนี้ย เนี่ยครับลูกปืนเทียม เห็นไหม มันจะเกินออกมาเนี่ย เพราะมันอ้วนกว่า ถ้าใส่แท้ ปุ๊บจะพอดีเลยครับ แต่มันก็ใช้ได้นะครับของเทียมอะ แต่มันก็จะเป็นแบบเนี้ย เกินออกมาหน่อย ครับการเปรียบเทียบก็มีประมาณนี้ เผื่อจะเป็นประโยชน์ครับสำหรับมือใหม่ ทั้งผมและคนอื่น <laughs> สั่งผิดหลายอย่างเหมือนกัน แต่มันก็ใช้กันได้ครับ เพราะว่ามีหลายรุ่นที่ใช้ได้ ของแพงเก็บไว้ครับ เก็บไว้ดู ใส่ของเทียม นะครับเนี่ยพวกนี้ก็เป็นของที่ผมสั่งมา จากร้านประจำ นี่ครับล้อที่สั่งมาผิด ผมดูแต่โลโปรไฟล์เนี่ยไม่ได้ดูข้างหน้า เฮดอะไรสักอย่างเลยครับ ไอตัวเนี้ย มันแปลว่าล้อใหญ่ จะมาใส่นี่ งามใส่ใหญ่จัด เนี่ยมันแปลว่าล้อใหญ่ คำเนี้ย แล้วก็สำหรับ Super X XX Chassis ออกมาเนี่ยครับที่สั่งผิดแต่ก็ไปใช้กับ ที่มันบอกได้ Super X ผมมีหรือยังก็ไม่รู้โครง Super X เนี่ย อันนี้เก็บไว้ นะครับเดี๋ยวพามาดู แคตตาล็อกใหม่หน่อย แต่ปีนี้มันก็ 2022 นะ แต่ที่ร้านเพิ่งส่งแคตตาล็อก ปี 2021 มา นี่อันนี้แคตตาล็อกเก่า 2020 ก็จะมีพวกนี้ ยาริสตัวแรลลี่ ขึ้นปกอยู่ อันนี้ก็เป็น รถอะไรไม่รู้เนี่ย แชสซี VZ อันเนี้ย ใหม่ล่าสุดที่ส่งมา แคตตาล็อก 2021 นี่ครับมีรถใหม่ๆขึ้นมาหลายคันเหมือนกัน อันไหนมีบ้างเนี่ย คันนี้น่าจะมาใหม่เนี่ย เพราะว่าปี21ไม่มี เฮ้ยปี20ไม่มี มีคันนี้ ไปดูกันเอานะครับถ้าสั่งร้านนี้เขาจะมีแคตตาล็อกไปให้ เขาจะส่งแคตตาล็อกไปให้ แคตตาล็อกแผ่นใหญ่มาก นะครับรถ เหยียบ ถ้าสั่งร้านนี้นะครับเขาจะมีแคตตาล็อกมาให้ เอามาล่อตาล่อใจเรา ให้สั่งเพิ่ม เก็บก่อน นี่ครับร้านที่ผมสั่ง ลอนเลอร์สตาร์ ร้านนี้เนี่ยใน Shopee เดี๋ยวเปิดให้ดูครับ แป๊บหนึ่ง นี่ครับ Roller Star Mini 4 Wheel เนี่ยครับร้านรูปดาวเนี่ยสีเหลืองเนี่ย สั่งประจำครับร้านเนี้ย รถเพียบครับราคาก็ดี ไม่แพงมาก อย่างอื่นก็มีนะครับ เนี่ยเป็นพวกโมเดลก็มี1:24โมเดลรถ1:24มีครับอะไหล่ก็มี อุปกรณ์ ต่างๆอุปกรณ์ทำโมเดลครับ เพียบ มอเตอร์ก็ถูกครับ J ครับ2021 111 บาท นี่ก็ Power Dash 145นะครับราคาประมาณนี้ ไม่แพง นี่ครับร้านนี้ Roller Star ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปนะครับ